โอเค
休みの過ごし方。
ไหน
昔も
นี่อะไรเนี่ย เออมันเป็นอีเวนต์ collab เนาะ
詩を読んだり書いたりするのが好き。
อ๋อโอเค ในนี้นี้ผมอัดโดยใช้มือถือนะ มันจะเสียงแปลกๆหน่อยสักนิดหนึ่งนะ เนื่องจากว่า ฮ่าฮ่าทำไมเราไม่อัดบนคอมหรอ ง่ายๆ คือ BlueStacks มันงี่เง่าสองเลยคือ
記録に残
ที่มันเต็มอ่ะ คือ Genshin แม่งร้อยกิกนะ ก็ ของดันมาชิใช่ไหม
絵が作れる。
ถ้าผมจำชื่อ
気がつけばたちまち
ไออีเวนต์ collab นี้ไม่ผิดอ่ะ
雑草が。
เอ่อ crossover โอ้ skin น่ารักนะ ไม่มีงบไปซื้ออ่ะ คือ เราตัวระเบิดตายตอนตอนชุดว่ายน้ำอ่ะ ของเลเซ่เนี่ยเลเซ่น่าซื้อมากเลย ไม่เอา เอ่อโถดูแป๊บหนึ่งดิ เรามีอะไรบ้าง skin เก่าๆมี rerun แฮะ อาจจะซื้อเลเซ่แต่คงต้องลงด่านให้จบก่อนตรงนี้มีอะไรเนี่ย เอ่อ โมดูลเหรอ ใช่ โมดูล โมดูล นี่ก็ dialog ป่ะ เออ dialog นี่ก็เหมือนกัน dialog record เดี๋ยวนี้ยังดอง อี Paradox Simulator เกลื่อนไปหมดเลย แบบ นะ จากตอนแรกแม่งมีอยู่แค่หกตัว ดูเคลียร์ฐานแป๊บนึงนะ ล่าสุดก็เพิ่งเลิกแลกเอามือหนามาด้วย ผมฟันชงเชงชงเชงด่าน โอเคอยู่ คือก่อนหน้านี้ผมไปเปิดตู้ของตู้นิ้มมาเนาะ แล้วก็ตู้ไอ ตู้ขิวใบอ่ะ เออ รู้สึกเป็นตู้ตู้จอยออเวชั่นป่ะ ก็เลยทรัพยากรเลยค่อนข้างเหือดไปเยอะเนาะ เพราะว่า เราใช้บัตรกระชาปองบัตรฟรีเปิดไปหมดแล้ว ก็เลย โดนเพชรแดงกันกระจุกกระจายเลย โอเค ก็เรามีทรัพยากรดูเพชร ประมาณ แสนห้าเนาะก็ประมาณสองร้อยห้าสิบโลได้ถ้าผมคิดเครื่องคิดเลขไม่ผิดนะ แล้วก็ตั๋วอีกประมาณสิบสองใบนะ โดยมันเป็นตู้ Limited Edition Collab เนาะ ก็โอเคแหละ คือ ข้างในมีอะไรบ้าง โอเคโอเคโอเค แก๊งหน้า meme หน้าอย่าง meme เลยแม่ง ไปเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ เอาตั๋วฟรีมึงกันแหละไปจั่ว อย่างเลวก็จะจบที่ร้อยยี่สิบโล อย่างดีก็จบที่ร้อยยี่สิบโลเหมือนเดิม ไม่ออก สเตล่าหลุดมาเฮ้ย ไป จั่วที่สองของเรา อืม ไม่ออก เหมือนตัวตัวห้าดาวครบแล้ว เหลือตัวอี มาเซลีน ป้าบลูเลต What the fuck มาไงครับเนี่ย ยังดี ยังดีที่เป็นตัวที่ไม่มี เอ่อ ไปต่อเลยเนาะ เมื่อกี้มันหลุดก่อนการันตีอ่ะ ก็ What
向こうに帰る方。
What the fuck What the fuck เฮียอะไรเนี่ย เฮียอะไรครับเนี่ย สามสิบโลหกดาวสามตัวเฮียอะไรครับเนี่ย นี่ตัวอะไร อ๋อยูไอยูพีนัท ก็ มาสลีน Healing เอ โอ อี what the fuck อัสคารอน โอเค แบบ แบบ นะ คือ เรื่องเงียบโคตรเร็วอะ
暗くなってきたね。夕暮れ時になると、街の人が薄暗い。
ไปแยกย้ายกันเถอะ <laughs> แม่ง
虫の集まる
เร็วเกิน
大鳥をのんびり散歩。